ลองนึกดูหากมีคนถามว่าคุณเก่งอะไร หรือจุดเด่นของคุณคืออะไร คุณตอบได้ทันทีไหม หรือคุณกลับรู้สึกอึดอัด ไม่แน่ใจ และไม่รู้จะตอบอย่างไรดี หลายคนใช้ชีวิตวนเวียนไปวันๆ โดยไม่เคยตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเอง บางคนตามความฝันของพ่อแม่ บางคนทำงานที่สังคมยอมรับ บางคนวิ่งตามความสำเร็จที่ผู้อื่นกำหนด จนลืมไปว่า ตัวเองอยากเป็นอะไรเก่งอะไร และมีความสุขกับอะไรกันแน่ ในวิดีโอนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปทำความรู้จักตัวเองอีกครั้ง ผ่านแนวคิดอันลึกซึ้งของคาร์ล กุสตาฟ ยุงนักจิตวิทยาชื่อดังผู้เปลี่ยนแปลงวงการจิตวิทยาโลก คาร์ล ยุงเชื่อว่า ทุกคนมีตัวตนที่แท้จริงซ่อนอยู่ภายใน แต่เราส่วนใหญ่มักสร้างหน้ากากเพื่อใช้ในสังคม จนบางครั้งเราสูญเสียการเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงนั้นไป หากคุณเคยรู้สึกแบบนี้ หลงทางในชีวิต ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ทำสิ่งที่คนอื่นคาดหวังแต่ไม่มีความสุขกับมัน รู้สึกว่าชีวิตขาดความหมาย แม้จะดูประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่น ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงวนเวียนทำผิดซ้ำๆในความสัมพันธ์หรือการตัดสินใจ นั่นเป็นเพราะคุณอาจกำลังสูญเสียการเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง ดูวิดีโอนี้จนจบคุณจะเข้าใจแนวคิดของคาร์ล ยุงเกี่ยวกับการค้นพบตัวตน และผมจะแบ่งปันเทคนิคที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวันเพื่อค้นพบว่า ฉันเก่งอะไรกันแน่ และเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงของคุณได้อีกครั้ง คาร์ล กุสตาฟ ยุงเกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขาเริ่มต้นเป็นศิษย์ของซิกมันด์ ฟรอยด์แต่ต่อมาได้แยกตัวออกมาเพื่อพัฒนาแนวคิดจิตวิทยาวิเคราะห์ในแบบของตัวเอง ที่เรียกว่าจิตวิทยาวิเคราะห์เชิงลึกหรือ Analytical Psychology แนวคิดของยุงมองว่า จิตใจมนุษย์ซับซ้อนกว่าที่ฟรอยด์เคยนำเสนอ ยุงเชื่อว่า นอกจากจิตใต้สำนึกส่วนบุคคลแล้ว ยังมีจิตใต้สำนึกส่วนรวม หรือ Collective Unconscious ที่ทุกคนในโลกแบ่งปันร่วมกัน ซึ่งประกอบด้วยสัญลักษณ์ดั้งเดิม หรือ Archetype ที่เป็นแบบแผนความคิดพฤติกรรมและความเชื่อที่มนุษย์ทุกคนมีร่วมกัน ยุงมองว่า การค้นพบตัวตนที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่แค่การเข้าใจพฤติกรรมหรือความต้องการในชีวิตประจำวัน แต่เป็นการเข้าใจตัวเองในระดับลึกที่เชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกด้วย หน้ากากทางสังคมหรือ persona คำว่า persona มาจากภาษาละติน ที่หมายถึงหน้ากากที่นักแสดงโรมันสวมใส่บนเวที ยุงเชื่อว่า ทุกคนสร้างหน้ากากหรือบุคลิกภาพที่แสดงออกต่อสังคมภายนอก เป็นภาพลักษณ์ที่เราต้องการให้คนอื่นมองเห็น อย่างเช่น การแสดงออกในที่ทำงานความเป็นมืออาชีพมีความรับผิดชอบ บทบาทในครอบครัวเป็นลูกที่ดีพ่อแม่ที่เอาใจใส่ ภาพลักษณ์ในสังคมเป็นคนเข้มแข็งมั่นใจ หรือเป็นคนอ่อนโยนเห็นอกเห็นใจ หน้ากากเหล่านี้ไม่ได้เลวร้าย ทุกคนต้องมีเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสังคม แต่ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเราสวมหน้ากากนานเกินไป จนลืมว่าตัวตนที่แท้จริงเป็นอย่างไร ปัญหาของการยึดติดกับ persona หรือหน้ากาก จะเกิดการสูญเสียตัวตน เมื่อคุณใช้ชีวิตตามความคาดหวังของผู้อื่นมากเกินไป จนลืมสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ และความไม่สมดุลทางจิตใจ พลังงานจิตใจถูกใช้ไปกับการรักษาภาพลักษณ์ภายนอก จนเกิดความเครียดและความไม่สมดุล สุดท้ายขาดการเติบโตส่วนบุคคล เมื่อติดอยู่กับหน้ากาก การพัฒนาตัวตนที่แท้จริงจะหยุดชะงัก ตัวตนที่แท้จริงหรือเซลล์ ยุงเชื่อว่าตัวตนที่แท้จริง เป็นศูนย์กลางของจิตใจทั้งหมด เป็นแก่นแท้ที่รวมทั้งจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกเข้าด้วยกัน เป็นสิ่งที่รวมความขัดแย้งทั้งหมดในตัวเราให้เป็นหนึ่งเดียว ตัวตนที่แท้จริงนี้ไม่ใช่แค่สิ่งที่เรารู้ตัว แต่รวมถึงส่วนที่เราไม่รู้ตัวด้วย เป็นตัวตนที่สมบูรณ์ทั้งด้านบวกและด้านลบ เมื่อเราเข้าถึงตัวตนที่แท้จริง เราจะเข้าใจความสามารถและข้อจำกัดของตัวเองชัดเจนขึ้น เราจะตัดสินใจได้สอดคล้องกับแก่นแท้ของตัวเอง เราจะมีความสมดุลระหว่างโลกภายในและโลกภายนอก เราจะมีความสุขที่แท้จริงที่เกิดจากการได้เป็นตัวของตัวเอง ยุงเชื่อว่า นอกจากหน้ากากแล้วเรายังมีเงามืดหรือ เอส เอช เอ ดี โอ ดับเบิลยู ซึ่งเป็นส่วนของจิตใต้สำนึกที่เก็บทุกสิ่งที่เราไม่ยอมรับในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกด้านลบ ความโกรธ ความอิจฉา ความเห็นแก่ตัว ความต้องการที่สังคมไม่ยอมรับ ความอ่อนแอ หรือข้อบกพร่องที่เราพยายามซ่อนเร้น และศักยภาพหรือคุณสมบัติที่เราไม่กล้ายอมรับว่ามี เงามืดนี้เกิดจากกระบวนการทางสังคมและการอบรมเลี้ยงดูตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อเรารับ รู้ ว่าบางส่วนของตัวเองไม่เป็นที่ยอมรับ เราจึงพยายามเก็บกดและผลักไสออกไปจากจิตสำนึก ปัญหาคือ การเก็บกดเงามืดไม่ได้ทำให้มันหายไป แต่กลับถูกซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกและมักแสดงออกโดยที่เราไม่รู้ตัว อย่างเช่น การฉายภาพหรือ projection มองเห็นลักษณะที่เราไม่ชอบในตัวเองไปอยู่ในตัวคนอื่น การทำผิดซ้ำๆ โดยไม่เข้าใจสาเหตุ การตอบสนองทางอารมณ์ที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ และความฝันที่สะท้อนความขัดแย้งภายใน ยุงเชื่อว่า การค้นพบว่าฉันเก่งอะไร จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับเงามืดด้วย เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเก่งที่สุดกลับถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของเรา อย่างเช่น คนที่เก็บกดความกล้าแสดงออกอาจมีพรสวรรค์ด้านศิลปะที่ซ่อนอยู่ คนที่ไม่กล้ายอมรับความเข้มแข็งของตัวเองอาจมีความสามารถในการเป็นผู้นำที่ดี คนที่ปฏิเสธความอ่อนไหวอาจมีพลังในการเข้าใจและเยียวยาผู้อื่น ยุงเชื่อว่าเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาจิตใจ คือการเป็นตัวเองโดยสมบูรณ์หรือ individuation ซึ่งเป็นกระบวนการที่บุคคลค่อยๆ บูรณาการส่วนต่างๆ ของจิตใจเข้าด้วยกัน ทั้งจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก จนเกิดเป็นความเป็นเอกภาพที่สมบูรณ์ กระบวนการนี้ประกอบด้วยขั้นตอนที่สำคัญคือ การเผชิญหน้ากับหน้ากากทางสังคม เข้าใจว่าภาพลักษณ์ที่แสดงต่อสังคมไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเรา สอง การเผชิญหน้ากับเงามืด ยอมรับและบูรณาการส่วนที่เรามักเก็บกดหรือปฏิเสธ สาม การเข้าใจอนิมาอนิมุต ยุงเชื่อว่า ผู้ชายมีอนิมาหรือด้านหญิงในจิตใจและผู้หญิงมีอนิมุตหรือด้านชายในจิตใจ การบูรณาการส่วนนี้ช่วยให้บุคลิกภาพสมบูรณ์ขึ้น สี่ การพบกับฐานรากที่ลึกที่สุดของจิตใจเชื่อมโยงกับอาร์คไทป์ต่างๆในจิตใต้สำนึกส่วนรวม ห้า การบรรลุถึงตัวตนที่แท้จริงเกิดความเป็นเอกภาพระหว่างทุกส่วนของจิตใจ ยุงเชื่อว่า กระบวนการนี้เป็นงานของชีวิตไม่มีใครสามารถบรรลุได้อย่างสมบูรณ์ แต่การเดินทางไปสู่เป้าหมายนี้ คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายและทำให้เราค้นพบว่าเราเก่งอะไรอย่างแท้จริง ตามแนวคิดของยุง การค้นพบว่าฉันเก่งอะไร ไม่ใช่แค่การทำแบบทดสอบหรือการวิเคราะห์อาชีพ แต่เป็นการเดินทางเข้าสู่โลกภายในของตัวเอง ซึ่งอาจพบได้จากหนึ่ง ความฝัน ยุงให้ความสำคัญกับความฝันมาก เพราะเชื่อว่าเป็นช่องทางที่จิตใต้สำนึกสื่อสารกับเรา ความฝันอาจบอกใบ้ถึงความสามารถที่ซ่อนอยู่หรือสิ่งที่เรายังไม่ได้พัฒนา สอง สัญลักษณ์ในชีวิต สังเกตสัญลักษณ์ที่ปรากฏซ้ำๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในงานศิลปะที่เราชื่นชอบ เรื่องราวที่เราสนใจ หรือสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเรา สาม จุดเด่นและจุดด้อย ยุงเชื่อว่า จุดเด่นและจุดด้อยมักเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน ความอ่อนแอในด้านหนึ่งอาจสะท้อนพลังที่ซ่อนอยู่อีกด้านหนึ่ง สี่ ชีวิตในวัยเด็ก สิ่งที่เราหลงไหลหรือทำได้ดีโดยธรรมชาติในวัยเด็ก มักเป็นร่องรอยของความสามารถที่แท้จริง ก่อนที่สังคมจะเข้ามาหล่อหลอม ห้า สิ่งที่ทำให้ลืมเวลา กิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินจนลืมเวลาเป็นสัญญาณของการไหลลื่น ซึ่งมักเกิดขึ้นเมื่อเราทำในสิ่งที่สอดคล้องกับความสามารถที่แท้จริง หก สิ่งที่เรากลัวหรือต่อต้านบางครั้ง สิ่งที่เรากลัวหรือหลีกเลี่ยงอย่างมาก กลับเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพซ่อนอยู่ ยุงมีแนวคิดที่ใกล้เคียงกับชะตากรรม แต่ไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งที่กำหนดไว้แล้วอย่างตายตัว แต่เป็นเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการพัฒนาจิตวิญญาณของแต่ละบุคคล เขาเชื่อว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตสอดคล้องกับเส้นทางชีวิตของตัวเอง เราจะรู้สึกถึงเราจะรู้สึกถึงความหมายที่ลึกซึ้งในชีวิต เราจะรู้สึกถึงความรู้สึกว่าใช่อย่างลึกซึ้งเมื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง เราจะรู้สึกถึงการเติบโตทางจิตวิญญาณและการเข้าใจตนเอง เราจะรู้สึกถึงความรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง แต่หากเราดำเนินชีวิตขัดกับเส้นทางชีวิตที่แท้จริง เราอาจพบกับความรู้สึกว่างเปล่าหรือไร้ความหมาย แม้จะประสบความสำเร็จภายนอก ความรู้สึกติดขัดชีวิตไม่ก้าวหน้า ความฝันที่สะท้อนความขัดแย้งภายใน ความรู้สึกแปลกแยกจากตัวเอง ยุงเชื่อว่าแม้แต่ประสบการณ์ที่เจ็บปวดก็อาจเป็นส่วนของการเดินทางเพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริง ความล้มเหลว ความผิดหวัง และความสูญเสีย อาจเป็นทางเปลี่ยวที่นำเราไปสู่การค้นพบที่สำคัญเกี่ยวกับตัวเอง ยุงเชื่อว่าในจิตใต้สำนึกส่วนรวมของมนุษย์มีอาร์คไทป์หรือแบบแผนดั้งเดิม ที่เป็นเหมือนบทบาทพื้นฐานของมนุษย์ ซึ่งแต่ละคนมีแนวโน้มที่จะสอดคล้องกับอาร์คไทป์บางอย่างมากกว่าอย่างอื่น อาร์คไทป์ที่สำคัญบางประการได้แก่ หนึ่ง นักเดินทาง Explorer ผู้ที่แสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ รักอิสระ และมักเก่งในการปรับตัว สอง ผู้สร้าง Creator ผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ ต้องการแสดงออกและสร้างสิ่งใหม่ๆ สาม ผู้ดูแล Caregiver ผู้ที่เข้าใจความรู้สึกผู้อื่นมีความเมตตา และใส่ใจต่อความต้องการของคนรอบข้าง สี่ ผู้ปกครอง Ruler ผู้ที่มีความสามารถในการนำการจัดระเบียบและการสร้างโครงสร้าง ห้า นักปราชญ์เซผู้ที่แสวงหาความรู้เข้าใจสิ่งต่างๆ อย่างลึกซึ้งและวิเคราะห์ได้ดี หก นักมายากและ Magician ผู้ที่มองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ และสร้างแรงบันดาลใจ เจ็ด วีรบุรุษฮีโร่ที่กล้าเผชิญความท้าทายมีความเด็ดเดี่ยวและพร้อมเอาชนะอุปสรรค การเข้าใจว่าเรามีแนวโน้มสอดคล้องกับอาร์คไทป์ใด อาจช่วยให้เราเข้าใจความสามารถที่เป็นธรรมชาติของเรา และทิศทางที่เราควรพัฒนา ในยุคปัจจุบัน การค้นหาตัวตนที่แท้จริงเป็นเรื่องท้าทายมากขึ้น เนื่องจากสื่อสังคมออนไลน์ทำให้เรายิ่งสร้างหน้ากากและการแสดงออกที่ไม่แท้จริง ความเร่งรีบของชีวิตทำให้เราไม่มีเวลาเงียบๆเพื่อฟังเสียงจากภายใน ความล้นหลามของข้อมูลทำให้เรายากที่จะแยกแยะว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ค่านิยมวัตถุนิยมทำให้เราวัดคุณค่าของตัวเองจากสิ่งภายนอก เช่นเงิน ตำแหน่ง หรือการยอมรับและการเปรียบเทียบกับผู้อื่น ทำให้เราละเลยเส้นทางที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ยุงเชื่อว่าแม้แต่ในยุคสมัยที่วุ่นวายและแข่งขัน การฟังเสียงภายใน ยังคงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เขาเชื่อว่าภายในตัวเรามีความรู้ทั้งหมดที่เราต้องการ แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะเงียบและฟัง ยุงกล่าวไว้ว่าผู้ที่มองออกไปข้างนอก ฝัน ผู้ที่มองเข้าไปข้างในตื่น แนวคิดนี้สะท้อนว่าการค้นพบความสามารถที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาจากโลกภายนอก แต่อยู่ที่การเดินทางเข้าไปภายในตัวเอง ตามแนวคิดของยุง เมื่อเราดำเนินชีวิตโดยไม่เข้าใจความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง เราจะพบกับสัญญาณเตือนต่างๆ อย่างเช่น ความทุกข์ทางจิตใจ ภาวะซึมเศร้า วิตกกังวลหรือความรู้สึกว่างเปล่า อาจเป็นสัญญาณที่จิตใต้สำนึกกำลังบอกว่าเราไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ความฝันที่รบกวนจิตใจ ยุงเชื่อว่าความฝันเป็นช่องทางที่จิตใต้สำนึกสื่อสารกับเรา ความฝันที่ซ้ำๆหรือรบกวนจิตใจ อาจบ่งบอกถึงความขัดแย้งภายใน อาการทางกาย ยุงพบว่าการไม่รับฟังเสียงภายในอาจนำไปสู่ปัญหาทางร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอาการเจ็บป่วยเรื้อรังหรือความเหนื่อยล้าที่ไม่มีสาเหตุทางกายภาพชัดเจน และวิกฤตชีวิตในวัยกลางคน ยุงให้ความสำคัญกับช่วงวัยกลางคนช่วงอายุ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปี ว่าเป็นช่วงที่หลายคนเริ่มรู้สึกถึงความไม่สอดคล้องระหว่างตัวตนภายนอกกับตัวตนภายใน ยุงมองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ปัญหา แต่เป็นโอกาสสำคัญในการกลับมาสำรวจและเข้าใจตัวเองอีกครั้ง เขาเชื่อว่าไม่มีการเติบโตโดยปราศจากความเจ็บปวด และสิ่งที่คุณต่อต้านจะคงอยู่ สิ่งที่คุณยอมรับจะเปลี่ยนแปลง ยุงได้บันทึกกรณีศึกษาไว้มากมายของผู้คนที่ค้นพบความสามารถที่แท้จริงผ่านวิกฤตชีวิต ตัวอย่างเช่นเคสศึกษาที่หนึ่ง นักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จแต่รู้สึกว่างเปล่า นักธุรกิจคนหนึ่งประสบความสำเร็จทางการเงินและมีตำแหน่งสูงในบริษัท แต่เริ่มมีอาการซึมเศร้าและรู้สึกว่าชีวิตไร้ความหมาย เมื่อเข้ารับการบำบัดกับนักจิตวิทยาตามแนวคิดของยุง เขาเริ่มสำรวจความฝันและความทรงจำวัยเด็ก พบว่าเขามีความหลงใหลในธรรมชาติและการช่วยเหลือผู้อื่นมาตั้งแต่เด็ก แต่เลือกเส้นทางอาชีพตามความคาดหวัง ของครอบครัว เมื่อเขาเริ่มใช้เวลากับธรรมชาติมากขึ้น และหาทางใช้ทักษะทางธุรกิจเพื่อสร้างองค์กรไม่แสวงหากำไรด้านสิ่งแวดล้อม เขาพบว่าตัวเองมีพลังและความสุขกลับมาอีกครั้ง ความสามารถในการบริหารจัดการที่เคยใช้เพื่อสร้างกำไรให้บริษัท กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม กรณีศึกษาที่สอง ศิลปินที่ละทิ้งความฝัน หญิงสาวคนหนึ่งมีพรสวรรค์ด้านศิลปะตั้งแต่เด็ก แต่ถูกพ่อแม่สนับสนุนให้เลือกอาชีพที่มั่นคงกว่า เธอจึงเป็นบัญชีและมีความก้าวหน้าในอาชีพ แต่มักมีความฝันซ้ำๆเกี่ยวกับการวาดรูปและสีสัน เมื่ออายุ สามสิบแปด ปี เธอประสบอุบัติเหตุที่ทำให้ต้องพักฟื้นที่บ้านเป็นเวลานาน ในช่วงนั้น เธอเริ่มวาดรูปอีกครั้งเพื่อฆ่าเวลา และพบว่าตัวเองมีความสุขอย่างล้นเหลือ หลังจากหายดี เธอตัดสินใจลดเวลาทำงานลงและเรียนศิลปะเพิ่มเติม จนกระทั่งค้นพบว่าเธอมีพรสวรรค์พิเศษในการใช้ศิลปะเพื่อการบำบัด ปัจจุบันเธอทำงานเป็นนักบำบัดด้วยศิลปะกับเด็กที่มีปัญหาทางจิตใจ ซึ่งเป็นการผสมผสานความสามารถด้านศิลปะกับความละเอียดรอบคอบที่ได้จากการทำงานบัญชี ทั้งสองกรณีนี้แสดงให้เห็นว่า การค้นพบความสามารถที่แท้จริงมักเกิดขึ้นเมื่อเราเผชิญหน้ากับวิกฤต และกล้าที่จะมองย้อนกลับไปหาสิ่งที่เคยทำให้เรามีความสุขหรือเป็นธรรมชาติของเรา เทคนิคสั้นๆที่ทำได้เลยตามแนวคิดของคาร์ล ยุง ที่คุณสามารถทำได้เลยเพื่อค้นหาว่าฉันเก่งอะไร ผมสรุปมาให้คุณทั้งหมด แปด ขั้นตอน ขั้นตอนแรก การบันทึกความฝันหรือ Dream Journal ยุงให้ความสำคัญมากกับการวิเคราะห์ความฝัน เพราะเชื่อว่าเป็นช่องทางที่จิตใต้สำนึกสื่อสารกับเรา ทำได้โดยการวางสมุดและปากกาไว้ข้างเตียงทันทีที่ตื่นนอน เขียนความฝันทุกอย่างที่จำได้ แม้จะดูไร้สาระหรือไม่มีความหมาย สังเกตสัญลักษณ์หรือสิ่งที่ปรากฏซ้ำๆในความฝัน มองหาความเชื่อมโยงระหว่างความฝันกับชีวิตจริง และหลังจากทำไปสักระยะ ลองวิเคราะห์ ห้า แบบแผนหรือธีมที่ปรากฏบ่อยๆ เคล็ดลับคือให้ความสนใจเป็นพิเศษกับความฝันที่ทำให้คุณมีอารมณ์แรง ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความกลัว หรือความตื่นเต้น เพราะอารมณ์เหล่านี้มักบ่งบอกถึงสิ่งสำคัญในจิตใต้สำนึก ขั้นตอนที่ สอง การทำงานกับเงามืดหรือ Shadow Work การเข้าใจส่วนที่เรามักเก็บกดหรือปฏิเสธ อาจเผยให้เห็นความสามารถที่ซ่อนอยู่ ทำได้โดยเริ่มต้นจากการตั้งคำถามกับตัวเอง คุณลักษณะอะไรในคนอื่นที่ทำให้ฉันรู้สึกหงุดหงิดหรือไม่พอใจมากที่สุด เขียนรายการสิ่งเหล่านี้ แล้วถามตัวเองว่ามีส่วนไหนของคุณลักษณะเหล่านี้อยู่ในตัวคุณหรือไม่ ถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ฉันพยายามซ่อนหรือไม่อยากให้ใครรู้ พิจารณาว่าคุณลักษณะเหล่านี้อาจมีด้านบวกได้อย่างไรบ้าง เคล็ดลับขั้นตอนที่สองนี้ให้มองว่าเงามืดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่สอนให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และอาจเป็นแหล่งพลังงานที่ยังไม่ได้ใช้ ขั้นตอนที่ สาม การสำรวจชีวิตวัยเด็กหรือ Childhood Exploration ยุงเชื่อว่าการกลับไปสำรวจช่วงเวลาก่อนที่เราจะถูกสังคมหล่อหลอมมาเกินไป อาจช่วยให้เราพบกับความสามารถที่แท้จริง ทำได้โดยเริ่มต้นจากการ นึกถึงกิจกรรมที่คุณชอบทำตอนเป็นเด็กก่อนอายุ สิบ ปี นึกถึงสิ่งที่คุณเล่นหรือทำได้นานโดยไม่เบื่อ สอบถามพ่อแม่หรือญาติว่าคุณชอบทำอะไรหรือเก่งอะไรตอนเด็ก ดูรูปถ่ายเก่าๆ และสังเกตว่าคุณดูมีความสุขที่สุดเมื่อทำอะไร เคล็ดลับขั้นตอนที่ สาม นี้ ให้มองหาร่องรอยแห่งความรักหรือ Sparks of Joy ในความทรงจำวัยเด็ก สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขโดยไม่ต้องได้รับรางวัลหรือคำชม ขั้นตอนที่ สี่ การวิเคราะห์ทั้ง Persona และ Shadow การเข้าใจทั้งภาพลักษณ์ที่คุณแสดงออกและด้านที่คุณซ่อนไว้ อาจเผยให้เห็นความสมดุลที่แท้จริง ทำได้โดยเริ่มต้นจากการเขียนรายการสิ่งที่ฉันพยายามให้ผู้อื่นเห็นว่าฉันเป็น เขียนรายการสิ่งที่ฉันพยายามไม่ให้ผู้อื่นเห็นว่าฉันเป็น พิจารณาว่าทั้งสองด้านนี้เติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างไร ถามตัวเองว่า มีพื้นที่ตรงกลางระหว่างสองขั้วนี้หรือไม่ที่อาจเป็นตัวตนที่แท้จริงของฉัน เคล็ดลับขั้นตอนที่ สี่ คือ การมองหาความขัดแย้งหรือความตึงเครียดระหว่างสองด้านนี้ เพราะมักเป็นพื้นที่ที่มีพลังงานสร้างสรรค์ซ่อนอยู่ ขั้นตอนที่ ห้า การวิเคราะห์การฉายภาพหรือ projection การสังเกตว่าเราฉายภาพคุณลักษณะอะไรไปยังคนอื่น อาจบอกใบ้ถึงสิ่งที่เราไม่ยอมรับในตัวเอง ทำได้โดยเริ่มต้นจากการสังเกตว่าคุณนับถือใครเป็นพิเศษและชื่นชมคุณสมบัติอะไรในตัวพวกเขา พิจารณาว่าคุณอาจมีคุณสมบัติเหล่านั้นซ่อนอยู่หรือไม่ สังเกตว่าคุณรู้สึกหงุดหงิดหรือไม่พอใจใครเป็นพิเศษ และรำคาญคุณสมบัติอะไรในตัวพวกเขา พิจารณาว่าคุณอาจมีคุณสมบัติเหล่านั้นซ่อนอยู่หรือไม่ เคล็ดลับขั้นตอนที่ ห้า นี้ ยุงเชื่อว่าสิ่งที่รบกวนเรามากที่สุดในผู้อื่น สามารถนำเราไปสู่ความเข้าใจตัวเองได้มากที่สุด ขั้นตอนที่ หก การวิเคราะห์ช่วงเวลาแห่งการไหลลื่นหรือ flow state ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกลื่นไหลอย่างเป็นธรรมชาติมักเป็นสัญญาณของการทำสิ่งที่สอดคล้องกับความสามารถที่แท้จริง ทำได้โดยเริ่มต้นจากการนึกถึงกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว สังเกตว่าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่โดยไม่รู้สึกเครียด บันทึกช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเป็นตัวเองมากที่สุด วิเคราะห์ว่ากิจกรรมเหล่านี้มีองค์ประกอบร่วมกันอะไรบ้าง เคล็ดลับนี้ยุงมองว่าช่วงเวลาที่เรารู้สึกมีพลังและมีชีวิตชีวามากที่สุด มักเป็นช่วงที่เราอยู่ในเส้นทางที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง ขั้นตอนที่ เจ็ด การวิเคราะห์ archetype ที่ดึงดูดคุณ การสำรวจว่า archetype หรือตัวละครแบบไหนที่ดึงดูดคุณ อาจบ่งบอกถึงแก่นแท้ของตัวคุณ ทำได้โดยเริ่มต้นจากการพิจารณาว่าคุณชื่นชอบตัวละครแบบไหนในภาพยนตร์หรือวรรณกรรม สังเกตว่าคุณถูกดึงดูดโดยเรื่องราวหรือตำนานแบบไหน วิเคราะห์ว่าคุณมักสวมบทบาทไหนในกลุ่มเพื่อนหรือที่ทำงาน พิจารณาว่าคุณมีแนวโน้มเข้ากับ archetype ไหนมากที่สุด นักเดินทาง ผู้สร้าง ผู้ดูแล ผู้ปกครอง นักปราชญ์ เคล็ดลับขั้นตอนที่ เจ็ด นี้ ยุงเชื่อว่า archetype ที่ดึงดูดเรามักเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่เรายังไม่ได้บูรณาการเข้ากับชีวิตอย่างเต็มที่ และขั้นตอนที่ แปด การใช้ Active Imagination หรือจินตนาการเชิงรุก เทคนิคนี้เป็นวิธีเฉพาะของยุงในการเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึก ทำได้โดยเริ่มต้นจากการนั่งในที่เงียบสงบ หลับตาและผ่อนคลาย เริ่มต้นด้วยภาพในใจ อาจเป็นภาพจากความฝันหรือภาพที่ผุดขึ้นมา ปล่อยให้ภาพนั้นพัฒนาไปเองโดยไม่พยายามควบคุม สังเกตว่ามีตัวละครหรือสัญลักษณ์อะไรปรากฏ ลองสนทนากับตัวละครหรือสัญลักษณ์เหล่านั้น ถามว่าพวกเขาเป็นใครและมีอะไรจะบอกคุณ บันทึกประสบการณ์หลังจากเสร็จสิ้น เคล็ดลับขั้นตอนที่ แปด นี้ ยุงเชื่อว่าเทคนิคนี้ช่วยให้เราเข้าถึงภูมิปัญญาที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึก ซึ่งอาจนำไปสู่การค้นพบความสามารถที่เรามองข้าม การค้นหาว่าเราเก่งอะไร ไม่ใช่การค้นหาแค่อาชีพหรือทักษะ แต่เป็นการค้นหาวิธีที่เราจะใช้พลังงานชีวิตให้สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรา ยุงเชื่อว่า เมื่อเราพบเส้นทางที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง เราจะรู้สึกถึงความพึงพอใจที่ลึกซึ้งและความรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย แม้จะยังมีความท้าทายและอุปสรรคก็ตาม เขากล่าวไว้ว่า ฉันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันแต่ฉันคือสิ่งที่ฉันเลือกที่จะเป็น I am not what happened to me I am what I choose to become นี่เป็นการเตือนเราว่า แม้อดีตและสภาพแวดล้อมมีอิทธิพลต่อเรา แต่เรายังมีพลังในการเลือกที่จะเป็นใคร และเส้นทางชีวิตที่เราจะเดิน ผมมีคำถามที่จะฝากไว้ให้คุณคิดต่อ สาม ข้อครับ ข้อแรก หากคุณมีเวลาและทรัพยากรไม่จำกัด คุณจะทำอะไร ข้อ สอง อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ากำลังทำสิ่งที่คุณถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้น และข้อสุดท้าย หากคุณไม่กลัวความล้มเหลว หรือการวิพากษ์วิจารณ์ คุณจะใช้ชีวิตอย่างไร คาร์ล ยุงเชื่อว่าการเป็นตัวของตัวเองคือสิ่งที่กล้าหาญที่สุดที่คุณจะทำได้ และตามคำกล่าวอันเป็นที่รู้จักของเขา จิตวิญญาณของคุณจะไม่มีวันสงบจนกว่าคุณจะพบสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน ผมขอเชิญชวนให้คุณเริ่มการเดินทางเข้าสู่โลกภายใน เพื่อค้นพบว่าคุณเก่งอะไรอย่างแท้จริง แม้จะเป็นการเดินทางที่ท้าทาย และอาจต้องเผชิญกับด้านมืดของตัวเอง แต่นั่นคือเส้นทางสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายและความเติมเต็ม ลองเริ่มต้นด้วยเทคนิคง่ายๆที่ผมแนะนำไป และอย่าลืมว่าถ้านี้เป็นประโยชน์แชร์ไปให้เพื่อนของคุณได้เพื่อให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดี ผมจะดีใจมากถ้าคุณกดติดตามกดไลค์เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ และมาเจอกับผมแบบนี้นะครับ